ยิงไงเนาะ โดนไหม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านครับผมอ่ะ วันนี้ก็อยู่กับ ชาติชาย พาลุยครับ เรามาเลาะยิงปลาเช่นเคยครับผมนะตอนสายๆครับผมพอดีลุงก็ หลานก็กลับ ลุงลุงกลับกรุงเทพครับผมทำงานครับ หลานก็มาก็ หลานสองคนครับก็กลับบ้านแล้วเนาะมาหาพ่อแม่เนาะ ไปคอมบุรีครับเนาะ เขาเริ่มทำงานครับพรุ่งนี้เนาะแต่ว่าผมวันที่สี่ครับ วันที่สี่เริ่มงานเนาะวิ่งดินเนาะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปครับผมเกี่ยวกับยิงปลานะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมของชาติชาย พาลุยนะครับ นะผม วันนี้อยู่บนเปครับผมนี่นี่ ครับ บนเปครับ เปขึ้นต้นต้นยูคาเนาะ ครับพี่น้องอ่ะมาติดตามดูผลงานกันเนาะโอเคครับผม เนาะ พอดีขับรถมาเห็นปลาลอยเนาะ เดี๋ยวจะจอดดูสักครู่ครับผม นู่นลอยอยู่ตรงนึงครับ ตรงนี้ แต่ว่าถ้าน้อยหลายผมก็ไม่ยิงเนาะ ว่าผมจะ เลือกยิงแต่ตัวใหญ่ไหมครับ ตัวไหนพอยิงได้ก็ยิงครับผม ตัวไหนมันน้อยหลายก็ไม่ยิงครับ ปล่อยไปทำพันธุ์ต่อไปครับผม เมื่อกี้ลงแมงต่ำพี่น้องมันเขา ลงดางนะเขาลงก่ำ น้ำมันนัวครับน้ำขุ่นแล้วก็ลงก่ำที่เขาทำไว้นะเขาลงกัน ปลามันก็เลยไม่ลอยครับตื่น ครับหาดูไปเรื่อยพี่น้องนะ ลอยของไหนก็ยิงของนั้นครับผม มันลงแล้วพี่น้อง ลอยแล้วพี่น้อง เฮ้ย โอ้ ตัวเปียบเข้ามามันลบพอดีพี่น้องเลย โอ้ เปียบขึ้นมาครับลบพอดีเลย การจะเดปืนเนาะ ตัวงามอยู่ครับผม นะ มันตื่นรถเนาะ เดี๋ยวรอดูใหม่ครับผม ขึ้นแล้วพี่น้อง รอฟังเลยครับไปใหม่ครับเป็นเงาเงา ตัวใหญ่หน่อยผมรู้นะ เป็นที่พอดียิงครับผม เป็นเงาครับ เรายิงไงเนาะ โดนไหมโน่ นะ พิษ โอ้ย ไม่ทันป่า พิษพี่น้อง โดนนะพี่น้อง โดนแล้วครับผม เปลี่ยนยางโดนเลยครับ <laughs> โดน <laughs> โดนแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวน้อยครับผม ตัวน้อย <laughs> มาได้ทอด <laughs> ลองยางลองยางพี่น้อง ครับผม <laughs> เจอเซลอีกแล้วเรา วันนี้เรายิงไม่ได้เราเจอเซลอีกแล้ว <laughs> เนอะ <laughs> กลับไปเฮียนะ นัดกลับไป ใหญ่ไปเลยครับพี่น้องเอ้ย ใหญ่มากนี่ครับผม เพราะ วันนี้รู้สึกว่ายิงไม่ค่อยถูกกันเนาะไม่รู้เป็นไร ผมตัดยางใหม่นะครับ ยางไม่เท่ากันนี่ยังไงพี่น้องเอ้ยหรือว่ายางมันเข่งผุด เมื่อวานเนี่ยยิงยังไงก็ถูกพี่น้องเนาะ แต่วันนี้ ยิงหลายทีครับยังไม่โดนเลยได้ตัวเดียวอยู่เลยเนาะ สูพันนัดไปได้พันนัดได้หลายตัวแล้วเนี่ย มาดูกัน โดนนะพี่น้องรอบนี้ โดนนะครับ ไปแล้วครับผมสายวิ่งนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สายวิ่งแล้วครับผม โอ้อยู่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  อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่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 เนาะ แต้มเลยครับผม โอ้ คือเบาเถอะ ตัวใหญ่วะคุณวะ ฮะ โอ้ ดู <laughs> พี่น้องโอ้ อยู่ในน้ำมันคือใหญ่เถอะ โอ้ ครับพี่น้อง ผ่านดัดลำแล้วครับผม นี่ โอ้ ใส่สวยครับ นี่นี่ถึงโลไหมไม่แปดแปดขีดเก้าขีดแล้วมั้งผมมัน อ๋อ โอ้ มายิงตับเลยครับพี่น้อง อ๋อ โอ้มานมานวันนี้ คือคือครับผม จัดไปครับผมแจ้ว